ของข้าพเจ้า
บายสีของข้าพเจ้า
สวยสดงามดี
สวยสดงามดี
ขอบูชาแม่พระธรณี
ขอบูชาแม่พระธรณี
ให้จดจำ
ให้จดจำ
คิดถี่ถ้วน
คิดถี่ถ้วน
ให้เห็นหน้าพระอินทร์พรหม
ให้เห็นหน้าพระอินทร์พรหม
ขอให้ลงมาชม
ขอให้ลงมาชม
บายสีของข้าพเจ้าแต่งไว้
บายสีของข้าพเจ้าแต่งไว้
ขอให้ข้าพเจ้าได้
ขอให้ข้าพเจ้าได้
เห็นหน้าพระศรีอาน
หน้าพระศรีอาน
ในอนาคตเบื้องหน้านี้เทอญ
ในอนาคตเบื้องหน้านี้เถิด
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภคโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนา
อภิปูชามิ
บูชามิ
ข้าพเจ้า
เจ้า
ได้นำใบสี
นำบายสี
มาบูชา
มาบูชา
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ในเช้าวันนี้
ในเช้าวันนี้
ขอจงเป็นพลวะปัจจัย
ขอให้เป็นพลวะปัจจัย
อุปนิสัย
ใส
ตามส่ง
ตาม
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีปัญญาญาณ
มีปัญญาญาณ
ในชาตินี้และชาติหน้า
ในชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือมรรคผลนิพพาน
คือมรรคผลนิพพาน
นิพพานปัจจโยโหต
นิพพานุปัจโยโห
สาธุ